พี่อ๋อยส่งมาให้
อยากไปลำวงกับเขา
อ้าว
ค่ะ
ก็เหมือนค่อยใส่ไปโรงเรียนวันนั้นเด็ก
พี่อ๋อยส่งมาให้
มา
พี่หมวยเราไม่มีเสื้อหมูเด้งอ่ะ
โอ้
มีบุญสัมพันธ์กัน
เทียมเตียน แล้วจะไปยังไง อยู่กับใคร
คุณพนม เดินไปมั้งบอกว่าไปยังไง
ฮะ
เขาบอกเราจะไปยัง
<laughs>
เพราะว่า
ไงเดินไปมั้ง
เราเดินลัดทุ่งนาไป
เพื่อนเขาบอกว่าเขาจะกลับหมดเลยนะ
ฮะ
กลับไหน
ใครจะกลับ
เอ้าก็แม่พีก็กลับพรุ่งนี้
อุ้ย
วันไหนเขากลับวันไหน
เขากลับพรุ่งนี้หมด
หลังจากเสร็จกฐินเหรอ
อันนี้ก็คนอยู่กับใครเนี่ยก็คนยังนั่งอยู่เนี่ย
<laughs> ก็เพื่อน
ทองเต็มคอเลย
วันนี้ว่าจะเอาไอ้ไอ้กล้วยแขกกล้วยทอดมาฝากเพื่อนๆ
ต่อ
แล้ว
แต่ว่ามันขายดีมากเลย
ขึ้นไปมาดิ
<laughs>
หมดเลยเหรอ
โอ
คิดว่า
เขามาเขา
้ย
จะพูดอะไร
เลยบอกว่าเอาขายขายไปเถอะก็เลย
เออ
เออเออ
ขายจนหมดเกลี้ยงเลย
ไม่ได้กินเลยเพื่อนไม่ได้กินเลย
เออ
ใครดีบอก
โอ้ยเลยอดเลยเนาะ
ขายดี
วันนี้ก็เป็นวันที่เฮงมากเลยนะ
เออเออ เออเออเออ
แต่ก่อนก็ไม่เท่าไหร่
โอ้ เราอดเลยเนาะ
อดเลยไม่ได้กินเลยค่อย
โอ้
อด
ย
ทอดเท่าไหร่ก็บอกว่าจะเอาใส่กระติกน้ำร้อนมา
เลย เขาจองคิว
อ่า
ก็มาจอง
ค่อยเห็นในคลิปเขาบอกว่าสูตรอะไรนะ
เออ
ฮะ
สูตรอีหยังทำไมมันติดกระทะ
สูสูตรตามใจฉัน
สูตรกิตกระทะ
ค่อยเห็นในคลิปว่าสูตรอีหยังแม่พี่ค่อยเห็นคลิปเจ้า
มีอะไรใส่หมด มีอะไรก็ใส่หมด
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ติดกล้วย แต่สูตร
อ๋อสุดติดกระทะ
ติดแต่น้ำมันกับกระทะ
มันไม่สามัคคีกันไง
ไม่
อ่า
แป้งไปกับแป้งอะกล้วยก็อยู่กับกล้วยฉันไม่
อ่าแป้งไปทาง
อ๋อสูตร
ติดกันค่ะ
มาก็ติดเจเลยนะ
โอ้ยวันนั้น
แต่อร่อยนะ
พี่น้อง
ทำโรงทานมาพีไปช่วย
ดูนะดูนะ
อร่อยใช่
ก็ยัง
ไม่ไม่สนใจใครแล้วไม่รู้จักใครแล้ว
ติดใจเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยว
นะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์เจ้ยแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ารอสัมภาษณ์มาหลายวันแล้ว
เออ เออเอาเอาเอา
อ๋อ
กับความนะถามความรู้สึกหน่อยกับยอดวิวหกล้านแปด
เดี๋ยวสอดสั้นสอดสั้น
รู้ตัวไหมเนี่ย
ไม่รู้ตัว
ฮะ
หกล้านแปด
เลย
โอ้
คลิปช็อตยอดวิว
รู้ตัว
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นแหละเอาส่งร้านเข้าหอน่ะ
เออ
อุ้ย
เออ
เล่าให้ฟังหน่อยไปถ่ายอะไรยังไงทำไมที่ไหนยังไงครับ
เออ
เออ
ถ่ายแค่
ถ่ายยังไงดู
สิบห้าวิแล้ว
สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่าน
เออ
ก็มัน
มันก็ปิดละเด
เขาไม่เขาก็ไม่เคยเห็นนะมาว่าส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องน่ะเขา
มันยังหมุนอยู่ล่ะ
อืม
คนดูเท่าไหร่นะ
ก็เลยเข้ามาดู
รู้ไหมที่แม่บุญถินบอกว่า
อืมหกล้านแปด
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
คนตามมาจากไหน
เรื่อง
แม่
มันมาจากช็อต
จริง
เออ
นี้แหละ
อืมช็อตนี้แหละเนาะ
เออ
ไม่มีใครถ่าย
แล้วแล้ว
มันมาจากช็อตนี้
ผู้ติดตามก็ขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ขึ้นด้วย
เออ
จากเมื่อก่อนเท่าไหร่
สองหมื่นกว่า
ตอนนี้
สี่หมื่นกว่า
มันยังไม่ถึงสามหมื่นกว่า
อืมสี่หมื่นห้าแล้ว
สี่หมื่นแทงค่อยไปแล้วเจ้าน่ะ
โอ้บอก
เออ
อื
สี่หมื่นห้า
ดีใจกับสาวเจ้ย
อ
แล้ว
ขอบคุณเอฟ
ด้วยนะ
ซี เนาะ
คนดูช็อตหกล้านแปด
โอ
อืม
ป๊าด
้
ได้เงินนะ
พี่น้อง
แต่ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าได้เท่าไหร่ใช่ไหม
เสือ อธิบายเขาฟังหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดู ต้องไปดูเบื้องหลัง ต้องไปดูข้างหลัง
คนดู ช็อตแกหกล้าน
ตอนนี้ยังดูไม่ได้
เหรอ
อืม
ช็อตอะไรคะ
จัดส่งหลานเข้าหอ
ก็ ส่งหลานเข้าหอเขาแต่งงานก็เลยส่งเขาเข้าหอ
โอ
อืม
้
เขาก็เลยไม่เคยเห็นนะ
นั่นแหละ
แม่พีเจ้า
มั้งเพราะว่า
อืม
ไม่
ต้องไปถ่ายบ้างแล้วนะ
ค่อยเนี่ยส่งทั้งลูกส่งทั้งหลานก็ยังไม่ได
เจ้าต้องไปถ่ายบ้างแล้วนะเว้ลาส่งเรือนหอข้าวอะไรเงี้ย
หกล้านแปดจะเจ็ดล้านแล้วเผลอๆพรุ่งนี้เช้าอาจจะเจ็ดล้าน
ถ่ายช็อตได้หกล้านแปดนะเนี่ย เอ้า
เพราะเท่าที่สังเกตดู
แม่พีล่ะ ผมมันนี่ไง
ขึ้นวันละแสนขึ้นวันละแสนวิว
โอ้แม่พีตกข่าว
อืมขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมาก
ก็ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมผู้ติดตามทำไมเพิ่มขึ้น
มันขึ้นมาก็ก็ถือว่าเป็น
เออ
เป็นคลิปช็อตที่คนดูเยอะนะ
เขาเขาไม่เคยเห็นว่าว่าตอนนี้สมัยนี้เขาไม่เคยส่งตัวเข้าหอแล้วเนาะ
หัว
มันอาจจะเป็นประเพณีที่แบบ
หัวหัวข้อหัวข้อแม่ถิ่นว่ายังไงนะ
เป็นชนบทเนาะเป็นวิถีแบบภูไทยบ้านๆอะไรอย่างนี้
ก็ นั่นแหละ
ครับ
ส่งเข้าหอนั่นแหละก็แค่
บอก
อืม
นั้นแหละ
อืม
อ๋อ
ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะว่ามันน้อยเดียวเนาะ
ถ้ามันจะปังยังไงมันก็ปังเนอะ
ครับ
นั่นแหละถ้าถ้าถ้าคลิปเจ้าแปดนาทีนะเจ้า
แต่แปดนาทีมันก็ไม่ได้ปังใช่ไหม
ใช่ก็ถ่ายอยู่แล้วคลิปก็ถ่ายแต่ว่าไม่ได้ส่งเข้าหอนะ
อืม คลิปก็ถ่าย อืม
เขาก็เข้าไปดูเนาะเพราะว่ามันน้อย
นะเจ้า
แต่แปดนาทีมันก็ไม่ได้ปังใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็ถ่ายอยู่แล้วคลิปก็ถ่ายแต่ว่าไม่ได้ส่งเข้าหอนะ
คลิปก็ถ่าย อืม
เขาก็เข้าไปดูเนาะเพราะว่ามันน้อยเดียว
อืม
แค่ช็อตนั่นแหละ ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเข้าไปดูให้ก็
ครับ ครับ
ก็แค่นี้แหละเพราะว่าถ่ายเขาเขาทำไมเขาบอกว่าเอาทำไมไม่ถ่ายคลิปให้ดูเลย
อ๋อ
เขาคอมเมนต์เข้าไปดูก็โอ้ยก็เขาส่งแค่แป๊บเดียวเนาะ
อ่า คือเป็นวินาทีแป๊บเดียวที่เขาเข้าหอเนาะ
ใช่เราก็ไอไอพ่อล่ามแม่ล่ามเขาก็ไปปูที่หลับที่นอนให้แล้วก็
ครับ
มีเฒ่าแก่เข้าไปส่งแค่นั้นแหละ
ครับ
มันก็เลยจบเลยแหละเพราะว่า
เออคือระยะเวลามันก็สั้นอยู่แล้ว
ความคิด
เราไปถ่ายเขาก็หอมมันก็ดูไม่คืนเนาะถ้าถ่ายนานๆเนาะ
เอออันนี้อันนี้เขาก็แค่นอนที่นอนธรรมดา
อืม
แป๊บเดียว
ครับเป็นละเป็นหลานของเจ้ยเลยใช่ไหม
เป็นหลาน
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเอาทำไมทำไมเจ้าสาวดูเด็กก็เด็ก
อืมปีเอ่อนานหรือยังคลิปนี้
ก็ปีที่แล้วนี่แหละแต่งงาน
ปีที่แล้ว อ๋อ
เขาก็แต่งงานสมจริงสมจังอยู่แต่ว่าก็คนบ้านบ้านเราเนอกก็แต่งงานก็เป็นก็ส่งแบบนั้นแหละ
ครับ ครับ อืม ได้วันละกี่บาทขายกล้วยแทะกล้วยกล้วยทอดอ่ะ หืมเจอได้วันละกี่บาท
ก็ได้เยอะอยู่แล้วถ้าเราได้กล้วยเยอะ แต่ที่บ้านเขาชอบกินกล้วยงอมแบบหวานๆเลยนะ
เออ
ก็คือต้องเป็นกล้วยสุกๆเอามาทอดใช่ไหม
สุกๆเลย ใช่
อ๋อ
เขาก็เลยโอ้ยตอนนี้เขารู้แล้วว่าเราขายของเขาก็
เขาก็มาช่วยอุดหนุน
เขาก็สั่งด้วยแล้วว่าถ้าสุกแล้วก็ไปส่งด้วยนะ
อืมอืม อ๋อ
บางคนก็ไม่ได้กินขายหมดก่อน
อืมอืมอืม
ก็เลยถือว่าขายดีเพราะว่าเราไม่ได้หวงของเราทำแบบเขาว่าให้ใส่อะไรก็ใส่หมด
คือเราก็เต็มที่
ใช่
อ่า
ใส่งาใส่มะพร้าวใส่ไข่
ไม่หุ ไม่หวงไม่หวงเครื่องว่างั้นถ้าภาษาชาวบ้านนะไม่หวงเครื่องใส่ไปเลย
ไม่หวง เขาให้ใส่อะไรก็ใส่ไป
อ่า
ก็ใส่ตามตามที่เขากินแล้วก็ทำ
เขาก็เลยอืมเขาก็บอกว่าเอาแบบนี้แหละ
แล้วสาปานได้ชิมหรือยัง
ไปอุดหนุนบ่อยมาก
ได้ชิมหรือยังแอดเบนได้ชิมหรือยัง
แต่แต่ไปต่อคิวนาน
<laughs>
โทรจองก็ได้ต่อคิวอยู่ดี
โอ้ ตอนนั้นเราทำแบบอารมณ์ทานอ่ะโอ้ยเอาไปแป๊บเดียวเอาไปวางเป็นถาดโอ้ยแป๊บเดียว
อ๋อ อ่า อ๋อลงทานที่วัดกกตูมวันกฐินใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ
ก็เลยโว้ยทำไมมันหมดเร็วแท้ว่าไปแค่ เขาก็บอกว่าเขาชอบแบบนั้นเพราะชาวบ้านเราเนาะเขาชอบหวาน
อืม ครับ
ก็เลยเอากล้วยที่สุกงอมนั่นแหละ
ทอด เวลาทอดกล้วยสุกทอดแล้วมันจะงอแบบนี้มันสุก
มันงอนั่นแหละ เขาก็เลยบอกว่าเอาน้ำปูนขาวใส่
อา
ก็
ให้มัน ให้มันกรอบหน่อยใช่ไหม ใส่น้ำปูนขาว
ขึ้นมา
แล้วสมัยนี้ไปหาซื้อที่ไหนปูนขาวอะ?
นี่ของแต่ปูนขาวตลาดเยอะแยะ
มีมี อ่ามีเยอะแยะอยู่
อ๋อ
เขาก็เอาน้ำปูนใสเอาน้ำใสมันใส่
วันวันที่ได้เยอะ ๆ นะ ได้กี่ร้อย?
โอ้ยสามร้อยสี่ร้อยก็มีนะ
โอ้
แต่ว่าไม่ได้นั่งไม่ได้กินข้าวเลย
อ่ะเห็นไหม
นั่งทอดเขาก็บอกว่าทำไมไม่เอากระทะใหญ่ๆโอ้ยมันไม่ยังไม่มันยังไม่มีกระทะใหญ่ก็เท่านี้ก็พอได้อยู่
อืม
เอเอฟ
<chuckles>
ซี ก็คอมเมนต์เข้าไปว่า ให้ซื้อกระทะใหญ่แล้วก็ใส่น้ำมันเยอะ
อา มันจะได้ทอดได้ทีละเยอะ ๆ
ๆใช่
ครับ
เราก็เลยว่าโอ้ถ้าทอดเยอะก็กลัวมันไม่หมด
อืม
เพราะว่าถ้ามันเย็นแล้วมันจะอ่อนเด้
อืม ๆ ๆ
ก็เลยเอาแบบเขาได้กินร้อนๆนั่นแหละ
ครับผม
โอ้ยเขาก็ชอบดู อ๋อมาถึงแล้ว โอ
สวัสดีค่ะ
้เยอะแยะ
คุณกุหลาบ
อือ อาวันนี้อบอุ่นคึกคักนะครับผมนะ เราก็รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อน ๆ จากสี่กอมานะ แล้วก็นะ จะไปร่วมบุญทอดกฐินนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่วัดสันติสุขพัฒนานะครับ รวมถึง เอฟ ซี นะ พี่หมวยจาก阿拉斯ก้านะ ก็จะนะไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับ คืน
อ่ะเดี๋ยว
หือ
ขายกล้วยแขกดีดูนะ
ยังเหมือนเดิม
<laughs>
ไม่ก็บอกว่าไปถอยใหม่เถอะ
เหมือนเดิม เออ
เออ
ไปไหมล่ะแล้วพาไปถอย
โอ้
<laughs>
อันตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้ลูกก็ โอ้ยกำลังเปิดเทอมใหม่ก็เอาไปแล้วหมดแล้วขายกล้วยทอด
อืม <laughs> แล้วกิจการยางล่ะเป็นไงตอนนี้?
ยางก็ดี
อ๋อ
โอเค
เอาเวลาไหนพักผ่อนเนี่ย ขยันขนาดนี้เนี่ย
ช่าง
เอาก็ เวลานี้เราก็ไปแล้ว
ช่างแล้ว
ไปกรีดยางกรีดยาง
จ้า
อ๋อ
แค่สองชั่วโมง
ครับ
ก็เสร็จแล้ว ก็มาพักผ่อน
อ๋อ ครับ
ตื่นเช้ามาเราก็ไปหยอดน้ำกรด
ครับ
มาก็ไปเลยตั้งกล้วยแขกกล้วยทอดเลย เพราะว่าเราซื้อมาไว้แล้วได้ไอ้กล้วยอะไรเขาก็มาขายให้นะ
อืม ครับๆ
ชาวบ้านนะ
ครับ